นวัตกรรมสื่อเนี่ยเราก็มองว่าเป็นเรื่องของกระบวนการ เป็นเรื่องของวิธีคิด เป็นเรื่องของการนำเสนอเรื่องคอนเทนต์ลักษณะใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ผม PUN-ARJ CHAIRATANA นะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมครับ ในอดีตที่ผ่านมาคนส่วนใหญ่มักจะมองนวัตกรรมเป็นเรื่องของเทคโนโลยีไฮเทค เป็นเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ เป็นเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอุตสาหกรรม แต่จริงๆแล้วนวัตกรรมช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราเห็นก็คือการปฏิวัติของอุตสาหกรรมสื่อ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดเรื่องของการที่เราใช้คำว่าการ decentralization การที่มีการแพร่กระจายโอกาสใหม่ๆไปสู่การทำสื่อในระดับปัจเจก ปัจเจกนิยมก็คือคนหนึ่งคนสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเป็นเจ้าของสื่อหรือว่าเป็นส่วนที่ทำให้คนสนใจเยอะๆ เพราะว่าเขามีลีลาในการพูดแล้วก็สร้างคอนเทนต์ได้น่าสนใจ เขาทำคนเดียวได้เลยนะครับ มันก็เลยไปเช็คระบบสถาบันสื่อปกติ ไอ้ตัวนี้มันกำลังเกิดขึ้นมาและกลายมาเป็นผมใช้คำว่า new normal ที่แท้จริงไปแล้ว ถ้ามองในมุมระยะสัก สามถึงห้า ปีนะครับ ผมผมเชื่อว่าตัวเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ขณะนี้เนี่ย มันจะส่งผลไปในเรื่องของปัจเจกนิยมในขั้นสูงที่สุดละ เพราะฉะนั้นเรื่องของวิธีการทำคอนเทนต์เนี่ยมันจะ มีความหลากหลายสูงมาก เพราะแต่ละคนเขาจะโตขึ้นมาจากความชอบที่ไม่เหมือนกัน ความเกลียดที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น สื่อที่จะออกมาเป็นลักษณะของคอนเทนต์เฉพาะด้านเนี่ยมันจะเต็มไปหมดเลย ดังนั้นเราคงต้องอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายทางคอนเทนต์สูงมากแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วช่องทางในการนำเสนอเนี่ยถ้าเรามองจากมุมของคำว่าเซนเซอร์หรือว่าในมุมของการควบคุมเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมคอนเทนต์ในหลักที่เป็นหลัก millisec หรือ second ที่ใส่เข้าไปในระบบได้ เทคโนโลยีที่เราคุยกันว่ามันมี deepfake ก็คือการทำ fake news เนี่ยอีกหน่อยมันจะเป็นไม่ไม่ใช่ new normal แล้วมันจะเป็น normal อีกแบบหนึ่ง เพราะว่ามันเข้าสู่กระบวนการที่ใช้เรื่องของปัญญาประดิษฐ์ เรื่องของเทคโนโลยีที่มีคอนเทนต์ของจริงแล้วเอามาผนวกกันมากขึ้น ผมคิดว่าอนาคตมันคงมีตัวเทคโนโลยีที่เป็นตัว anti fake news หรือ anti deepfake ได้อยู่แล้ว อันนั้นคงไม่ห่วงอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าในที่สุดแล้วพอคอนเทนต์เป็นลักษณะนี้เนี่ย การที่เราดูแลนะครับมากกว่าควบคุม การที่เราเข้าไปปฏิสัมพันธ์มากกว่าการที่เฝ้าอ่านอย่างเดียวเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่เกิดประชาคมสื่อที่มีการปฏิสัมพันธ์กันในระดับประชาสังคม แล้วก็ในระดับปัจเจกมากกว่าที่ คนที่ทำหน้าที่เป็นลักษณะเป็น journalist เป็นนักข่าวเป็นผู้ที่สร้างคอนเทนต์หรือเป็นบล็อกเกอร์ วี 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 vlog อะไรทั้งหลายเนี่ย จะเป็นผู้นำเรื่องสื่อเองแต่ผู้เดียวนะครับเพราะว่าเราใช้คำว่าปัจเจกนิยมในที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นการสื่อสารสองทางโดยอัตโนมัติไปแล้วครับ นวัตกรรมสื่อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ากลายมาเป็นตัวเร่งการเปลี่ยนแปลงให้เกิด New Normal นะครับคงไม่ใช่แค่โควิด สิบเก้า อย่างเดียวการที่มีประชาคมระบบนิเวศของคนที่ทำนวัตกรรมสื่อของประเทศไทยในขณะนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะก้าวข้ามสิ่งที่เป็นระบบเศรษฐกิจเดิมๆระบบสังคมเดิมๆไปสู่ระบบใหม่ที่สื่อมีความสำคัญมากไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการสาธารณะเรื่องของการพัฒนาธุรกิจหรือแม้แต่เรื่องของการพัฒนาสังคม สื่อจะกลายมาเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนกับ ยาดำแทรกไปในทุกส่วนเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเข้ามาร่วมนะครับใน ระบบนิเวศที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตครับ